สวัสดีจ้าป้าลุงมื้อนี้แม่น้อยสิตำบักถั่วสู่น้องทองกินเด้อจ้า แม่นี่ก็ตมาเฮ็ดคลิปตอนแรกเนาะแม่น้อยเนาะ
แม่นจ้าสบายดีพี่น้องสุขุสุคนจ้าเข้าครัวกับน้องทองสองคนเด้อพี่น้องเด้อ มีตำบักทั่ว
ถั่ว
ของเฮาคือจะเป็นไงเนาะน้องทองเนาะ
โดย เมนูหนึ่งปลาเด้อจ้าแม่น้อยก็เอิบเอิบมันให้มันสุกแม่น้อยเนาะ
เอือบเพิ่นเอิบเอิบเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเป็นผู้ไทยเพิ่นน่ะเอิบเอิบเอือบปลาให้มันนัวแซ่บๆ
เอือบปลา บัดนี้แม่น้อยก็สิเริ่มตำเลยเด้อจ้า
เผ็ดบ่เผ็ดเนาะ
โดย
ใส่กระเทียมนิดหนึ่งพี่น้อง
ใส่กระเทียมหนึ่ง
ใส่
เป็งนัว
อันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
เป็งนัวบ่วงหนึ่ง
บวงเดียวน้ำตาล
น้ำตาล
บวงหนึ่งพอบัดนี้
บ่วงหนึ่ง แล้วแม่น้อยก็สิตำมักเผ็ด แม่น้อยก็สิเอามักถั่วลงเลยเด้อจ้า
ตำบักถั่วแหลกเขาเขาจังใช้เครื่อง
จัง โดย แม่น้อยก็สิบีบบักนาวลงมักเล่นบ่มีเนาะแม่น้อยเนาะ
มันเล่นบ่มีเฮา มื้ออื่นผู้ใดจั่งสิเข้าไปตลาด
ปลาแดก
ใส่ปลาร้าบวงหนึ่ง
ปลาร้าบวงหนึ่ง
อย่ามันเค็มเนาะใส่หลายกะ
โดย แม่น้อยก็สิโยกโยกเด้อจ้าแม่น้อยก็สิใส่ผักชีแยงเด้อจ้า
ตำบักถั่วใส่ผักขะแยงเคยกินบ่น้องทอง
บ่เคยใส่ผักชีแยงเคยกินแต่ตำบักถั่ว
ผักอีตู่ บ่
โดย
โอ้ยหอมใดไปเบิ่งเด้อ
แล้วเด้อจ้ามีปลา มีมักตำบักถั่วเนาะแม่น้อย
แม่น มากินน้ำน้องทองเด้อจ้าพี่น้องแซ่บๆแล้วแหละเด้อจ้าเมนูรอบดึกเฮา สบายดีพี่น้องสุขุสุคนรอบดึกพี่น้องเอ้ยกินข้าว
สบายดีจ้ะป้าลุง
มาแม่น้องกับน้องทองพากันเข้าครัวมากินข้าวรอบดึกพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมามากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง อันนั้นส่วนพอวันกับอัน
ไอ้นัทบ่อยาก
ไอ้นัดเพิ่นก็บ่อยาก
ไอ้นัทอิ่มแล้ว
ตักเอาเด้อปลาเนี่ย ท้องซีนมันเนี่ยอ่ะ
ใส่ผักขะแยงตำบักถั่วใส่ผักขะแยงด้วยจ้า
กินเฮา ตำบักถั่วใส่ผักขะแยง แซ่บๆ อ่ะเอาซีนมันหลายๆอ่ะ โอ้แซ่บเลยทองเอ้ย กินสองแม่ลูกมื้อนี้ พ่อกับลูกเพิ่นอิ่มเลยว่ะ
ครับ
แซ่บนะ
โดย
โอ้โห ระวังกันนะก้างนะทองนะ
โดย
ตำบักทู่แซ่บบ่ตำบักทู่ผักขะแยง
ครับ
เว้าผู้ไทยดอก เฮ็ดปลาเลอบ่ทอง เว้าผู้ไทยนะ อันนั้นกินข้าวเข้ามาได้ทอง
ครับ
เว้าผู้ไทยนะ มาเด้อกินข้าวนะเว้าผู้ไทยเราบ่ได้อยาก
มาเด้อกินข้าว
เนาะ
เลย
เออ มัน บ่แห้งเนาะ
มาเด้อกินข้าว
พ่อ นั่นบอกผู้ไทยเขาบอก
โดย
อืมไปบ้านพ่อหรือบ้านแม่นะผู้ไทย
บ้านแม่
บ้านแม่บอก
โดย
ไปบ้านเวียงบอก
โดย
มาเด้อกินข้าว
โดย
เอ็ดปลาเลอบอกมันนะบอก
โดย
หนึ่ง ปลาได้เข้าไปในไหนหนึ่งปลา ตำมังโท ไม่หรอก
โดย
<laughs> กินข้าวไปคุยกันไปพี่น้องมันจัง บ่บ่ซีเรียสเนาะท้องเนาะ
โดย
แซ่บบ่เนื้อปลา
โดย
กินหลายๆเด้อ
ครับ
แซ่บกินหลายๆ กินข้าวอะไรเลยก็อาบน้ำ เบิ่งโทรศัพท์ข้าวหนึ่งแล้วก็นอน
โดย
เฮ็ดหนังสือเนี่ยก็ดีเด้อให้เขาเนาะ
โดยแม่น้อย
อ่านหนังสือก็ดีหอมปากกระแยงกันน่ะ หอมบ่
โดย ครับ ทั้งแซ่บทั้งหอม
แม่น เนื้อปลา หวานเนื้อทอง
โดย หวาน
สิลดหุ่นสิลดหุ่นบับบัดได้กันพี่น้องเอ้ย มันจะหิว ขอโทษด้วยพี่น้องมันอนาคต เอาขึ้นอีกนิดหนึ่งอ่ะ นี่แหละ อืม เนาะ
โดย
ตักเอาหนึ่งตรงตักเอา รับขึ้น น้ำมันแซ่บๆเลยทอง น้ำปลา น้ำหนึ่งปลา อืมอืม สุดนัวน้ำมัน ลาบมันนัว นะ น้ำนัวมัน น้ำมันไม่กิน ข้าวเขาเหนียวแห้งเห็นบ่นอทองครับ
โดย
ขักนะเขาใหม่เนี่ย
ติดมือ
เหนียวพี่น้องเลย มาข้าวเดียวเลยอันหนึ่งโลดมามาเราจากแบบว่าสิบนาที หนึ่งโลดเลยมันสิบเหนียวมันเฮ็ดให้ เฮ็ดให้มันบ่เหนียวพี่น้องถ้ามามาเฮิงเฮิงเขาหนึ่งเฮิงกับคือเก้าเนาะทอง
โดย
เบิ่งละนี่ติดมือมันละ เสียงนี่ก็เงียนเงียนอยู่พี่น้องเอ้ย
เอาเข่าอีกหน่อย
เอา กินอะไรเด้อลูก
โดย
ใหญ่ไว้ไว้กินอะไรเนี่ย เรียนหนังสือเก่งๆจะได้ อ่านคอมเมนต์ให้คอยฟัง เมื่อคืนนี่ก็ อันนั้นคอยอันนั้นพันเน้นพ่อเขาเลย พ่อพ่อเขาเสีย โดนเราพันเห็นเรามานะ พันเห็นพ่อเฒ่าเมื่อคืนนี่พี่น้อง พันว่าเรามาหา เรามาเราบ่ได้นุ่งเสื้อแล้วพี่น้อง ว่าเราได้เมียใหม่ เมียเด็กน้อย เมียเรานะ เมื่ออื่นเขาลงป่านะ หาขุดมันยานาเนาะมัน
เออ
มาขัวกินเนาะ
โดย
มาขัวก็ตำตำเนาะทองเนาะ คือ คือแซ่บขัวนะตำ ท้อง กินปลา เล่นจนมัดมือบ่มันนี่หาเล่นม่วนบ่ เล่นมักลี่กันบ่
โดย
สามคนของเจ้าบ่
โดย
ไปนะ
น้องลุงน้องทองอาจิม
เล่นมักลี่พวกคนพี่น้อง เล่นไปแค่นั้นไปเล่นไปแค่นี้อยู่ มั่วเล่นบ่ได้เฮา รับคักได้มัน อาบน้ำมาจากคนสดๆเลยเนาะ อืมคืนนี้คือกัน นอนจนบ่ฮู้เมื่อน้องทองหั่น งูเขียวขึ้นเฮือนคันแม่นว่าอันถามว่าที่งูเขียวขึ้นเฮือนมันเลื่อยใกล้กัน <laughs> โดดเลย <laughs> เนาะดองเนาะ แต่ว่าท้องท้องท้อง สะเดิดเลยบ่ทองบ่ได้
เออตกใจแล้ว
ตกใจจนสะเดิดฮ่าฮ่าฮ่าไม่ยังไม่ยังเอา <laughs> ว่าไม่ยังไม่ยังตื่นทีโบทีเบ้เรื่อง
อืม
เอาอีบ่เนื้อปลาบางจะเอาให้ แซ่บหลายทอง
บ่เอาอิ่มละ
ฮะ
อิ่ม
เอาอีกก่อน อิ่มไวแท้ เอาก้างมันออก กินกิน กินรส กินน้ำใส่กิน ตำถั่วคุณกินหน่อยครับ เผ็ดปะ เผ็ดกินละ แต่มันเผ็ดสามหมาก มันเผ็ดกับมันเพิ่ม
แดง
ลาไปก่อนนะจ้าคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมช่องแม่น้อยแฟมิลี่ได้จ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆได้จ้าน้องทองลาไหนบ๊ายบาย
ลาก่อนนะจ้าบ๊ายบาย
ไปกดไหมลูก